นางโซเจ๊หญิง
ครับบ้านอะไรครับแม่
อยู่บ้านอะไรมะบ้านอยู่บ้านอะไร
บ้านสวนใหม่
บ้านนี้เลยนะ
บ้านสวนใหม่นู่น
อ๋อบ้านสวนใหม่ สวนใหม่
สวนใหม่
เป็นอำเภออะไรครับแม่
อำเภอคุระ
คุระบุรีเนี่ยนะครับ
คุระบุรี
โอเค จังหวัดพังงาเนาะ
จ้า
แม่กับปาล์มปาล์มของแม่อายุเท่าไหร่ครับแม่
ห้าปีแล้ว
ปาล์มห้าปีนะ ก่อนจะใช้ของเราเนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรบ้างไหมลูกเล็กลูกลีบทลายไม่ใหญ่ ไม่ค่อยออกลูกมีบ้างไหมครับ
ทลายไม่ใหญ่แล้วลูกมาต้นมันเล็กก่อน
ใส่ไปประมาณเดือนแล้วก็แทงเลย พูดง่ายๆว่าต้นที่ใส่ ตอนนั้นมันก็เริ่มมีลายมีลายแล้วล่ะ
สามสี่ร้อยโลเท่านั้นแหละก่อนจากนั้นนะ
คือก่อนหน้าที่ไม่ใช้ของเราเนี่ย มันไม่ได้น้ำหนักเยอะ
ไม่มี
อ๋อมันลีบมันเบา
สองตันครึ่งเออสองตันสี่ร้อยโล
หลังจากใส่ไปแล้วเนี่ยนะ
ใส่ไปแล้ว
สองตันสี่ร้อยก่อนหน้านั้นไม่กี่ร้อยโล
สี่ร้อยห้าร้อยเท่านั้น
สี่ร้อยห้าร้อยนะครับแม่ โอ้ ปกติที่เป็นปุ๋ยเคมีแม่ต้องจ้างถุงละห้าสิบตอนนี้ไม่ต้องจ้างแม่ใส่เองแข็งแรงด้วยนะแม่นะ
ห้าสิบไม่ไม่ใส่
สบายเนาะ
แข็งแรง
สุด
ก็ลูกลูกถามดูแต่นู่นลูกดาจะตายแล้วไม่ให้ข้าวสวนแล้วแก่แล้ว
ผม แม่จะกดแม่จะกดไหมถ้าผมถามอายุครับเท่าไหร่นะ
แปดสิบปีแล้ว แปดสิบปีแล้ว
แปดสิบปีใส่อาหารพืชเองตบมือให้แม่ด้วยแม่ประทับใจตรงไหนบ้าง ที่หลังจากเอาไปใช้แล้วเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าหนึ่งน้ำหนักเพิ่มขึ้นแน่นอนสองเห็นแม่บอกว่า
ประทับใจกับว่าถุงโลแล้วใส่ได้หลายต้นแล้วไม่ต้องเหนื่อย
ปรบมือให้แม่ด้วยแม่ประทับใจตรงนี้เลย มันเบามันเบา
เบาเบา
ชอบตรงนี้เลยนะ
ชอบชอบมากเลย
คือแรกสุดเอาจริงๆได้ผลไม่ได้ผลไม่รู้แหละแต่ว่าชอบเบาเนี่ยแหละ
ไม่รู้แหละ จะใส่ตลอดกาลแล้วเนี่ย
ให้ลองเอาไปใช้ยังไงครับแม่
ให้ไปดูที่บ้านปาล์มสองต้นนั้นน่ะไม่เคยไม่เคยได้กินลูกเลยและไม่ใช่ปาล์มพันธุ์ด้วยปาล์มที่งอกตามตามข้างชายคาบ้านน่ะแล้วก็ไปปลูกหน้าบ้านไปใส่ดูออกมาสิบทลายรอบเลยไปดูได้เลยลายเท่านั้นสองลายเกือบร้อยโลไปดูเลยให้ตัดคอเลยถ้าไม่เชื่อจริงด้วย
ครับ โอ้ อ่าเมื่อกี้ผมเจอมีดอันหนึ่งนะ
อ่าไปถ้าไม่เชื่อให้ตัดคอเลย
โอ้ยแม่เอาจริงแม่เอาจริงแม่
ไม่
เชื่อครับแม่เชื่อผมเชื่อแล้วครับแม่ไม่นั่งกันไม่นั่งกันเชื่อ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 โอ้ยแม่มีอารมณ์เลยนะเนี่ย
ไม่ได้
ไม่เชื่อไม่ได้นะมีดตัดคอเลยนะ
จริงไปดูได้เลย
โอ้ยผมขนลุก
มั่ว
ไม่อันนี้อันนี้เป็นเป็นครั้งแรกที่ผม
นั่นน่ะลูกสาวนั่นน่ะลูกสาว
ที่โอ้ลูกสาวมาด้วยเนาะผมเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินว่าไม่ใช่ปาล์มคือปกติปาล์มเขาต้องเลือกพันธุ์เมื่อวานที่เราไปอะครับในดาบนั่นนะครับที่สิบเจ็ดปีอะเขาต้องคัดพันธุ์คัดสามรอบนะสิบห้าเปอร์เซ็นต์ออกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ออกต้องเอาพันธุ์เด่นเด่นเอาด้อยไม่เอาแต่ของแม่เนี่ยเป็นลูกพันธุ์ไต้หวันน่ะออกไทยคาแล้วออกเอ๊ะผมเคยครั้งแรกนะตัวนี้สุดยอดเลยนะแม่นะ
ไม่ไม่ อ่า สุดยอดเลย
คือไม่ต้องเชื่อแม่ล่ะให้เอาไปลองเองไปลองเองเลยนะหรือว่าอยากไปดูของแม่ที่บ้านเลยก็ได้
ไปดูเลยไป
เราจะไปเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นแม่ใจเย็นใจเย็นผมเชื่อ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 
ไปดูเลยไปเลย